สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ คุณครูก็จะมาสอนเด็กๆเรื่องประโยชน์ของการสื่อสารนั่นเองค่ะ เด็กๆจำได้ไหมคะ ว่าอุปกรณ์ของการสื่อสารเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมาทบทวนให้เด็กๆฟังอีกหนึ่งรอบนะคะ 1 มีอะไรคะ จดหมายใช่ไหมคะ 2 อะไรคะเด็กๆ กริ๊งกริ๊ง โทรศัพท์นั่นเองนะคะ 3 อะไรคะ คอมพิวเตอร์นะคะ 4 อะไรคะเด็กๆ โทรทัศน์ค่ะ 5 อะไรคะ วิทยุนะคะ 6 อะไรคะเด็กๆ หนังสือพิมพ์นะคะ อุปกรณ์การสื่อสารของเรามีด้วยกันกี่อย่างคะ6 อย่างนั่นเองค่ะ แล้ววันนี้นะคะ คุณครูก็จะมาสอนประโยชน์ของการสื่อสารนะคะ ถ้าเราไม่มีอุปกรณ์การสื่อสาร เราจะติดต่อสื่อสาร ผู้คนผู้อื่นได้ไหมคะไม่ได้นะคะ เราก็ต้องมีอุปกรณ์การสื่อสารไว้ใช้การทำงานนะคะ การดำรงชีวิตต่างๆ อย่างเช่น จดหมายนะคะ จดหมายมีประโยชน์อย่างไรคะเด็กๆมันก็จะมีข้อความนะคะ ก็จะเขียนข้อความจดหมาย ส่งข้อมูลต่างๆ ตามเป็นเอกสารนั่นเองนะคะ เขาเรียกว่าจดหมายจดหมายต้องไปส่งที่ไหนคะ ที่ไปรษณีย์ใช่ไหมคะ เมื่อเด็กๆนะคะ ส่งจดหมาย เขาก็จะมีผู้รับใช่ไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นการส่งจดหมาย เป็นการสื่อสารด้วยตัวหนังสือนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น โทรศัพท์นั่นเองค่ะ ถ้าเรามีธุระด่วนนะคะ เด็กๆเราก็สามารถโทรคุยกันได้ โทรเห็นหน้ากันได้นะคะ เวลาพูดคุยกัน แล้วก็ ฟังด้วยอะไรคะ ด้วยหูนะคะ เป็นการติดต่อสื่อสารทางโทรศัพท์ คนที่อยู่ไกลๆนะคะ หรือว่าเราไม่ได้เห็นหน้ากัน เราก็สามารถใช้อะไรคะ ใช้โทรศัพท์ในการติดต่อสื่อสารนะคะ มีทั้งแบบเราได้ฟังเสียงแล้วก็ได้เห็นหน้ากัน โทรศัพท์มีทั้งแบบว่า ฟังเสียงแล้วก็ เห็นหน้ากันนั่นเองนะคะ ต่อไป โทรทัศน์นั่นเองค่ะ เด็กๆ โทรทัศน์มีประโยชน์อย่างไรคะ เราก็สามารถเป็นยังไงคะ ดูรายการต่างๆ มีทั้งรายการอะไรคะเด็กๆ รายการการ์ตูน ข่าวสาร ฟังเพลง ละคร ใช่ไหมคะ ก็เหมือนที่คุณครูสอนเด็กๆไป ที่คุณครูบอกว่ารายการโปรดของเด็กๆอะไรนะ เห็นไหมคะ รายการโทรทัศน์ก็มีข่าวสารเยอะแยะมาให้เราได้ฟังและได้ดูนะคะจากรายการโทรทัศน์นั่นเองค่ะ แล้วเราตอบโต้ กับโทรทัศน์ได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ เพราะว่าโทรทัศน์จะเป็น ผู้ส่งสารมาให้เราอย่างเดียวนะคะ เป็นการสื่อสารทางเดียวนั่นเองค่ะ ต่อไป วิทยุ เมื่อเด็กๆนะคะ ไม่ได้อยู่บ้านหรือว่า ไปเที่ยวกับคุณพ่อคุณแม่โดยนั่งรถยนต์นะคะ รถยนต์ก็จะมีอะไรคะ มีอะไรให้เด็กๆได้ฟังคะ มีทั้งวิทยุใช่ไหมคะ เราก็จะสามารถฟังข่าว ฟังรายการโฆษณานะคะ ฟังรายการเพลงได้โดยผ่านอะไรคะ ผ่านวิทยุนั่นเองค่ะ วิทยุเห็นภาพไหมคะเด็กๆ ไม่เห็นภาพแต่เราใช้อะไรฟังคะ ใช้หูฟังนะคะ แล้วก็จินตนาการตามภาพที่เขาพูดมาให้เราได้ฟังและได้ยินนะคะ อันนี้ก็จะมีประโยชน์นะคะ เห็นไหมคะ เวลาเราขับรถ คุณพ่อคุณแม่ขับรถก็จะได้ฟังรายการข่าวนะคะ โฆษณาต่างๆ แล้วก็รวมทั้งก็จะมีรายการวิทยุที่เราได้ฟังเพลงด้วยนั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะ คอมพิวเตอร์นะคะ เด็กๆรู้ไหมคะ คอมพิวเตอร์สำคัญอย่างไร และมีประโยชน์อย่างไร คอมพิวเตอร์ก็เอาไว้อะไรคะ ทำงานนั่นเองค่ะ ทำงานแล้วก็ส่งข้อมูลข่าวสารทางไหนบ้างคะ มีทั้งทาง Facebook มีทั้งทาง LINE ใช่ไหมคะ แล้วก็อีเมลต่างๆนะคะ เห็นไหมคะ คอมพิวเตอร์ก็มีประโยชน์นะคะ แต่ถ้าเราไม่มีอินเทอร์เน็ตเราสามารถส่ง การสื่อสารได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ คอมพิวเตอร์ก็จะสามารถใช้ทำงานอย่างเดียวนะคะ แต่ถ้าเรามีอินเทอร์เน็ตนะคะ เราก็จะสามารถส่งข้อมูลข่าวสารไปยังหาเพื่อน หาพี่หาญาติพี่น้องได้นะคะ หรือว่าใช้ในการทำงานติดต่อสื่อสารหน่วยงานต่างๆนั่นเองค่ะ ต่อไปหนังสือพิมพ์นะคะ เด็กๆ เอ๊ะ เคยเห็นหนังสือพิมพ์ไหมนะ หนังสือพิมพ์ก็จะมีประโยชน์ เวลาคุณพ่อคุณแม่ชอบ บางคนก็ชอบอ่านหนังสือพิมพ์ใช่ไหมคะ เพราะว่าหนังสือพิมพ์มีอะไรนะคะเด็กๆ มีรูปภาพ แล้วก็มีข่าวสารเยอะแยะมากมายเลย ให้เราได้อ่านดูเปิดดูนะคะ ถ้าเด็กๆอ่านไม่เป็นเด็กๆก็สามารถเป็นยังไงคะ ดูรูปภาพได้นะคะ เด็กๆก็จะรู้ว่า เอ๊ะ อันนี้ข่าวอะไรนะคะ เห็นไหมคะ หนังสือพิมพ์ก็จะมีประโยชน์ เอาไว้ให้เราได้อ่านได้ดูข่าวสารต่างๆนะคะ หนังสือพิมพ์มีเสียงไหมคะ ไม่มี มีคนพูดไหมคะ ไม่มี แต่หนังสือเป็นยังไงคะ มีรูปภาพแล้วก็ตัวหนังสือนั่นเองค่ะ แล้ววันนี้นะคะ คุณครู มีรายการ โทรทัศน์มาให้เด็กๆดูด้วย เอ๊ะ รายการนี้จะเป็นรายการอะไรนะ เดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆไปดูกันเลยพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะเด็กๆ
มาสังเกตอาการป่วยที่เกิดจากไวรัสโคโรนากันนะคะสำหรับอาการป่วยที่สำคัญนั่นก็คือ มีไข้ ไอ มีน้ำมูก เจ็บคอ หายใจเหนื่อยหอบ โดยเริ่มจากมีไข้สูง 38 องศาขึ้นไป ไวรัสโคโรนา สามารถติดต่อได้จากการไอ การจาม การสัมผัสสารคัดหลั่งของผู้ติดเชื้อผ่านทางตา จมูก ปาก แต่สำหรับการมองตากันไม่ได้ทำให้ติดเชื้อนะคะ แต่ถ้าไปสัมผัสสารคัดหลั่งของผู้ป่วย แล้วเอามือมาขยี้ตา หรือผู้ป่วยไอจามใส่หน้าเรา บังเอิญว่าสารคัดหลั่งเข้าตาเราพอดี ก็สามารถติดเชื้อได้เช่นกันค่ะ ส่วนวิธีป้องกัน ช่วงนี้ควรหลีกเลี่ยงสถานที่แออัด สวมหน้ากากอนามัย อยู่ให้ห่างจากผู้ป่วย หมั่นล้างมือให้สะอาด รับประทานอาหารที่ปรุงสุก ไม่ขยี้ตา จมูก ปาก โดยไม่จำเป็นค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สปสช.ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เอ๊ะ รายการนี้มีชื่อว่าอะไรคะ การป้องกันโรคโควิดใช่ไหมคะ ที่ประเทศไทยของเรากำลังมีข่าว เชื้อโรคกระจายทั่วประเทศไทยของเราเลย แล้วก็ต่างประเทศด้วยใช่ไหมคะ เอ๊ะ การป้องกันจากโรคโควิดไม่ให้เราเป็นโควิดเนี่ยต้องเป็นยังไงบ้างนะ วันนี้นะคะ คุณครูก็มีใบงานเสริมประสบการณ์นะคะ ให้เด็กๆได้วาดนะคะ ที่เด็กๆได้เห็นรายการที่คุณครูมาให้เด็กๆดูนะคะ ว่าการป้องกันโควิดเนี่ยเด็กๆจะป้องกันยังไงบ้างนะคะ เด็กๆก็วาดรูปภาพนะคะ ลงไปบนกระดาษนะคะ เดี๋ยวเรามาทำพร้อมๆกันเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปวาดรูปกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆของคุณครูก็วาดเสร็จแล้วนะคะ เห็นไหมคะ คุณครูวาดเด็กการป้องกันโควิดเนี่ยต้องทำยังไงนะ คุณครูก็วาดเด็ก เด็กนักเรียนนะคะ หรือว่าตัวเราก็ได้นะคะใส่อะไรคะเด็กๆต้องใส่แมสด้วยนะคะ เพื่อป้องกันเชื้อโรคนะคะ เข้าไปในอะไรคะ ในจมูกการหายใจของเรานั่นเองค่ะ แล้วก็ ต้องใส่อะไรด้วยคะ เจลแอลกอฮอล์ใช่ไหมคะ เวลาเด็กๆไปตลาดหรือว่าไปเซเว่นนะคะ เราไม่มีอ่างล้างมือ เราก็ต้องใช้อะไรคะ พกเจลแอลกอฮอล์ไปทุกครั้งนะคะ ถ้าเด็กๆอยู่บ้านเด็กๆก็ต้องล้างอะไรคะล้างมือบ่อยๆนะคะเชื้อโรคจะได้ไม่อยู่ในมือของเรานะคะเวลาเรา เด็กๆเผลอกินขนมนะคะหรือว่าชอบเอามือเนี่ยเข้าปากนะคะเชื้อโรคนะคะโควิดมันก็จะแอบแฝง จะเข้าไปสู่ร่างกายของเรานะคะเนี่ยเห็นไหมคะถ้าเรารักตัวเองเราก็ต้องป้องกันโควิดนะคะโดยการใส่อะไรคะใส่แมสนะคะแล้วก็ใส่เจลแอลกอฮอล์นะคะแล้วก็เป็นยังไงคะล้างมือบ่อยๆด้วยสบู่นะคะแล้วเวลาไปห้างหรือว่าถ้าเด็กๆมาโรงเรียนนะคะเด็กๆต้องเว้นระยะเป็นยังไงคะ ระยะห่างกันนะคะอยู่ใกล้กันได้ไหมคะไม่ได้นะคะเนี่ยเห็นไหมคะถ้าเราป้องกันการโควิดได้เราจะเป็นโควิดไหมคะไม่เป็นนะคะที่สำคัญต้องใส่อะไรคะใส่แมสเวลาพูดคุยกับผู้อื่นนะคะ เด็กๆคะแล้วอย่าลืมนะคะถ่ายรูปมาให้คุณครูดูด้วยนะคะวันนี้เป็นไงบ้างคะ วันนี้ที่เราเรียนสัปดาห์นี้ที่เราเรียนหน่วยอะไรนะคะการสื่อสารใช่ไหมคะค่ะเด็กๆสัปดาห์นี้นะคะก็ จบลงเพียงแค่นี้นะคะเด็กๆอย่าลืมไปทบทวน สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยอะไรนะคะการสื่อสารใช่ไหมคะอย่าลืมไปทบทวนกันดูนะคะวันนี้คุณครูขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายค่ะ